ปลอดภัยไหมครับ
ตุ้มง
มา
ตุ้มงลูก
พ่อจ๋า
ตุ้มง
ตอนนี้ศิลปินลงมาบอกบุญแล้วนะครับร่วมกันทำบุญนะพี่น้อง
พ่อว่าจะไม่เสียใจจะไม่ร้องไห้นะลูก แต่พอพ่อกลับมาเห็นตุ้มงเลี้ยงน้อง ก็อดจะนึกถึงไม่ได้จริงๆไม่คิดเลยว่าแม่กาวิน เขาจะใจดำทิ้งเราไปได้นะลูกตุ้มง แต่ตุ้มงไม่ต้องกลัวนะลูก เพราะว่าพ่อเนี่ยนะลูก พ่อจะช่วยตุ้มงเลี้ยงน้องเองนะลูกตุ้มง
ครับ
เข้มแข็งไว้นะลูกนะ ตุ้มง พ่อมีเมียใหม่แล้วลูก
ฮะ
คือพ่อ พ่อเพิ่งมีเมียใหม่นะ
ไม่ต้องยุ่งเลย
ทำไมลูกตุ้มงฟังพ่อก่อน
พ่อมีเมียใหม่แล้วไหม
พ่อมีเหตุผลนะลูกนะ คือพ่อ โอ้ ทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะเลยเหรอลูก
แม่ใครยังไม่ทันไรเลย พ่อมีเมียใหม่แล้วโอ้ยเหี้ยพ่อ
เฮ้ยไม่เอาลูกตุ้มง
เอาไปเลยลูกผมไม่เลี้ยงลูก
โอ้ย ตุ้มง ฟังพ่อกันสิลูก
อยากจะตาย
อย่าลูกอย่าลูกตุ้มงโอ้โอ้ ตุ้มง มันดีนะเนี่ยเลือดไม่ไหลนะแดงหมดเลยตุ้มงเจ็บไหมลูกมานี่ลูกมานี่นี่นั่งตรงนี้ก่อน นั่งก่อนนั่งกับพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อดูแผลให้นะลูกอะไรนะลูก
มีปลาตูด มีปลาตูดปลาตูดหนู
พ่อขอโทษลูกตุ้มงโอ้พ่อขอโทษนะ ตุ้มงไม่ร้องไห้นะลูก ฟังพ่อก่อน ตุ้มงจะเงียบไหม หนูจะเงียบไหมลูก เงียบไหมลูกนะ
เงียบครับ แล้วพ่อมีเมียใหม่ทำไม
โอ้ตุ้มงพ่อ ฟังพ่อก่อนตุ้มงพ่อไม่ได้อยากมีแม่ใหม่นะลูกแต่พ่อน่ะไปทำศึกและชนะกลับมา
พ่อ
องค์กฤษดาก็เลยประทาน พระหลานหลวงให้กับพ่อ และพ่อปฏิเสธไม่ได้พ่อดันไปรับปากสัญญา3 ข้อจากองค์กฤษดาเขาแล้ว นะลูกนะตุ้มงเข้าใจพ่อนะลูกแต่อย่างน้อยๆเนี่ย มีแม่ใหม่แม่เขาเนี่ยก็จะได้ช่วยตุ้มงเลี้ยงน้องไงลูก
แต่ว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงจะเข้ากันได้เหรอพ่อ
เข้ากันได้สิลูกตุ้มงตุ้มงไม่ต้องห่วงลูกนี่พ่อมีของเล่นด้วยนะ พ่อซื้อมาให้ <laughs> นี่พ่อซื้อมาให้ลูก ฮะ ชอบไหมลูก
ไม่ใจแล้วพ่อ
หนูชอบไหมนี่นี่ไงมาเล่นกับน้อง ดีไหมลูกเดี๋ยวหนูโตไปนะให้หนูไปเรียนยิงปืนนะลูก ชอบไหมลูกชอบใช่ไหมล่ะตุ้มมง เอา จะได้หายตกใจนะลูกนะขวัญเอ้ยขวัญมาแล้วนะ
โอ้โห ทำขนาดนี้
พ่ออยากให้ตุ้มมงแข็งแกร่งเหมือนพ่อไงลูกพ่อคือขุนพลกระดูกเหล็กนะลูกนะ หายโกรธพ่อนะ ตุ้มมง กัดพ่อลูก ไม่มีแล้วลูกไม่มีลูก เดี๋ยวพ่อให้ตุ้ม เดี๋ยวพ่อให้ตุ้มมงออกไปต้อนรับแม่ใหม่กันนะลูกนะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบแม่
ไม่ชอบ
โอ้ยอย่าพูดกับพ่อแบบนี้สิลูกพ่อเสียใจนะลูกนะตุ้มมงพ่อรักตุ้มมงนะลูกนะลูกนะ ตุ้มมงออกไปต้อนรับแม่เขามีโอกาสแล้วเราต้องอยู่บ้านหลังเดียวกันตุ้มมงก็ทำความรู้จักทำความสนิทสนมกับแม่เขาเอาไว้แต่สิ่งสำคัญเลยนะลูกนะพ่อสอนตุ้มมงเสมอตุ้มมงต้องรู้จักกาลเทศะนะลูกอันนี้สำคัญมากอย่าให้เขาว่าถึงพ่อถึงแม่ได้
ครับ พ่อไปอาบน้ำเลยหนูดูให้
ดีมากลูกลูกพ่อน่ารักมากพ่อรักตุ้มมงนะลูกนะ
พ่อก็น่ารักเหมือนกันนะ
<laughs> เดี๋ยวพ่อไปนอนกันลูกนะวันนี้พ่อเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
จ้ะ
อุตส่าห์แวะไป